บิ๊กเคลียร์
เรียกชิเสือ
มันจะคุยกับเราป่าวะเนี่ย มาได้พี่ มันมาด้วยกันกี่คนวะ ทูไอบี เล่นแล้วไม่พูดกันอีกแล้วเบื่อวะ เ
พี่เคลียร์อีกแล้วเฮ้ย
ฮ้ย
เฮ้ย
What the heck
อู้
Hello, motherfucker.
อาร์
เฮ้ยเหี้ยมันแฮก Oh my god what the why you hacking dude
แค่แม่งสปินแหละในแมปแต่ตอนนี้เห็นเลยสปินเนี่ยใช่
ไอ้เหี้ยนี่คือ LE กับ DMG มาเล่นเนี่ยมันอะไรวะน้า
ที่ในแมปคือหน้าหมุนเลยอะ เอา
ไอ้ dude why you hacking อะไรวะน้าไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆหน้าหมุนมาเฉยเลย
อะไรวะเนี่ย
เป็นฟ้า ยังปัน
มันชื่ออะไรวะ
นี่ไงไอ้สีฟ้านะพี่ ไอ้ปันไปละ คุณไบ
คิกคิม
คุณ
เย่
จ้ะหมุนมาเลยนะอีกเดิน
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็หมุนมาเลยวะงง
จะมีให้เสมอเขาได้นะ
ไอบีไอบี โอเคมิดฟิล
ระวังดรอปนะ
มันจะให้เสมอจริงป่ะเหรอไอ้เหี้ยฝั่งโน้นอะสัจจะในหมู่โจรมันมีเปล่าเหี้ยโคตรฮาเลยสัตว์ตามเทวาถึงเจอแฮกเฉยเลยเหี้ย โคตรเหี้ยเลย มาถามเพื่อเหี้ยอะไรวะไม่เข้าใจ
มันไม่มีสัจจะในหมู่จรเราเกมเชื่อไว้ว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวก็เอา16ไปเลยเรียบร้อย แล้วเพื่อนกูไปไหนหมด อ๋อมีบอทด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
เออไม่มีคนยิงถือว่าความสัมพันธ์ยังเหนียวแน่นอยู่
อู้ ว้ายทำไมมาสองคน <laughs>
มาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะ
เอ้ากูฟันดอกแรกไม่โดนเหรอวะเนี่ย ชิบหายละ
เฮ้ยตัว
ไม่ได้อยู่
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เมื่อกี้เล่นโหมดอะไรล่ะ
ว้า <laughs> บทพี่ในแข่งขันเนอะเนี่ยทำไมมันไม่เล่นปืนแล้วก็ผัดกันมาคนละราวคนละราววะ
คือฝั่งนู้นมันก็ไม่แฮก
โอ้ยบอท บอทบอทมันยิง
เอาหายแล้ว นี่แหละโลตัว สวยพี่ เออ มาสิครับ
เอาจริงเหรอยิงเลยเหรอ อุ้ยมันยิงจริงว่ะ
อ๋อมันยิง ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วยิงแล้วเราเปิดจุดเต็มๆเลยอะ
โอ้เก็บเอ็ดเลยเฮีย <laughs> อ๋อมันให้เราก่อนเลย ไอ้เฮียฝั่งนู้นแม่งโคตรใจอ่ะดูดิแต่ถ้าเจอคนแบบนี้มันก็โอเคไงมันยังมีสังคมและมิตรภาพดีๆที่ยังอยู่ในเกมนี้ <laughs> หลังจากที่
เออแต่เราก็ยังรู้นะว่ามันมีคนอย่างนี้แหละ
เราไม่ได้แบบว่าเจออะไรแบบนี้มาเนิ่นนานเคาน์เตอร์มันยังมีดีอยู่ทุกคน ทุกคนไหนวะ
เคาน์เตอร์ดี
อ้าวเฮียทำไมมันเหลืออยู่แค่นั้น <laughs> ไอ้เหี้ยปืนมาช็อตไม่ถึง
เออ
ปืนมาช็อตไม่ถึงไอ้เหี้ยโอ้ยมันมิตรภาพของจริงว่ะไอ้เหี้ย
อย่า เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยพี่ไอ้ตัวเดียว คิวคิวคิววันแอนโกได้คิวคิว
เอ้ยเล่นเอาคิวตัวท้ายก่อนคิวตัวสุดท้ายก่อนคิวตัวสุดท้ายไปคิวตัวสุดท้าย
เฮ้ยพี่เอาให้ได้พี่
ว้า <laughs> กาจะเหลือตัวสุดท้ายไว้ซะหน่อยแล้วก็ให้มันฆ่า กูดกาย